เฮ้ยกัดอะไรวะใบไม้
กัดใบไม้นู่นปลาดุกอยู่นู่น
มันตีปากอะเดินไปไปกัดมันอะ
ไปหาดุกดุกนู่น อู้ตอนแรกไม่กล้าลงเด้อ ตอนแรกไม่กล้าลงเด้อพี่บุ้งกี๋เด้อ พี่บุ้งกี๋ล้างบ่อปลา พี่บุ้งกี๋มาล้างบ่อปลา แม่ลงพี่บุ้งกี๋ก็เลยลง <laughs>
เดี๋ยวไปงับนะ ทิ้งปากก็ได้
พี่บุ้งกี๋อย่าไปงับเขานะเขามี เขามีอะไรวะ อุ้ย พี่บุ้งกี๋ไม่รู้จะดูอันไหนก่อนเลย ฝั่งนั้นมันมีขี้โคลนเยอะลูก ว้าย
เต็มหน้า
ขึ้นหน้าฉันเลย ว้าย
ทำอะไรเขาทำอะไรทำอะไร
พี่บุ้งกี๋ก็งงๆอยู่
อย่ากัดนะ
ไม่กัดกัดไม่ได้หรอกกลัวอยู่ ใช่ว่าพี่บุ้งกี๋จะกล้านะ ไม่ได้กล้าดิ อะไรลูก หนูหน้า <laughs> หนูหน้าหนูหน่อย นู่น เรายังไม่ได้ปล่อยน้ำลูกเราเอาน้ำเก่าออกก่อน
มันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว
เห็นแล้ว เอาเท้าเขี่ยเขา
มันไม่ขยับเลยดิ
พี่บุ้งกี๋เอาเท้าเขี่ยเลย นู่นเขาอยู่นู่นกัน ตัวเองอยู่นี่
พวกเยอะเลยระวังด้วย
<laughs> พี่บุ้งกี๋กลัวไหมล่ะ เอาเร็ว เอาเร็วไปหาเขาเร็ว เขาไม่มีน้ำเขาก็ไม่ค่อยวิ่งหรอกลูก ได้กลิ่นอะไร กินหอยกินใบไม้ อ๋ออยู่นี่ตัวหนึ่ง อยู่นี่ตัวหนึ่งอุ้ยลื่น <laughs> พี่บุ้งกีลื่น <laughs> เจอไหม โอ้ยลื่น โอ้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  หมางง เฮ้ย เต็มเลยพี่บุ้งกีงง
ได้สักตัวไหม
ไม่ได้แล้วมัวแต่กลัวเขาแอะ
แฮะ เอาจริงเหรอ เดี๋ยวก็ไปโดนหางแล้วกูเวงขึ้นปากก็เลย
ไม่ใช่หางโดนหัว พี่บุ้งกี๋
โถเวงทีมปากไม่พาไปหาหมอเด้อ
รักษาเอง
เอาเอา
เอาถอยหลัง ถอยหลังถอยหลัง
งา
อุ้ย ถอยหลังนี่หว่า
จะมีโอกาสได้กินปลาไหม
ถอยหลังนี่หว่า
นึกว่าดอกอะไรขนหมาเองวะเนี่ยลอยอยู่
<laughs> คนมาด้วย
มัน
บุ้งกี๋อย่าไปโดนปากเขานะลูก
มันเกสรอะไรมา
เอาพอแล้วพอแล้ว บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายพี่บุ้งกี๋พอแล้วลูกอย่าไปยุ่งอย่าไปใกล้ เล่นน้ำดีกว่าแม่เปิดน้ำให้เล่นดีกว่า
คน
เปิดนะถอยหลังนะนี่ เห็นเข้ามาก็ถอยหลังถอยหลัง บุ้งกี๋เอ้ย <laughs>
เดี๋ยวมันจะทิ่มเบ้าตาเอาระวัง
โดนโดน ระวังบ๊ายบาย
ไม่ใช่อะไรแบบ